ขณะที่เลขาธิการสมช.ก็ยืนยันนะคะว่าม็อบชาวนานั้นจะไม่ปักหลักชุมนุมที่สำนักปลัดกระทรวงกลาโหมแค่มาแสดงสัญลักษณ์ค่ะแต่ก็กังวลกลุ่มกปปส.กล่อมชาวนาร่วมไล่รัฐบาลชี้มาทวงเงินไม่ใช่ม็อบการเมืองไม่เพิ่มกำลังค่ะ พลโทภราดร พัฒนาถาบุตรเลขาธิการสภาความมั่นคงหรือสมช.กล่าวถึงกรณีที่กลุ่มชาวนาจากภาคตะวันตกจะเดินทางมาชุมนุมด้านหน้าสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมถนนแจ้งวัฒนะในวันที่ 10 กุมภาพันธ์นี้ว่าในเบื้องต้นชาวนาจะเดินทางมาชุมนุมเพื่อแสดงสัญลักษณ์เท่านั้นและจะไม่ปักหลักชุมนุมที่สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมเนื่องจากสถานที่ไม่เอื้ออำนวยโดยหลังจากแสดงสัญลักษณ์แล้วจะเดินทางกลับไปปักหลักที่กระทรวงพาณิชย์เช่นเดิมค่ะ ทั้งนี้ก็เป็นห่วงนะคะว่ากลุ่มชาวนาจะเข้าร่วมชุมนุมกับกลุ่มกปปส.เพราะว่ากลุ่มผู้ชุมนุมกปปส.นั้นนำโดยพุทธอิสระหรือนายสุวิทย์ทองประเสริฐแกนนำกปปส.เวทีแจ้งวัฒนะได้ปราศัยเชิญชวนชาวนาให้มาร่วมชุมนุมขับไล่รัฐบาลอยู่ตลอดจึงอาจมีชาวนาบางส่วนที่เดินทางไปร่วมชุมนุมค่ะ ขณะที่พลโทภราดรก็ระบุด้วยนะคะว่าในวันที่ 10 กุมภาพันธ์นี้หากนายกรัฐมนตรีไม่เดินทางเข้าสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมก็จะมีรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องอาทินายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นายวราเทพรัตนากรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งเป็นรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องที่มีอำนาจหน้าที่รับผิดชอบในโครงการรับจำนำข้าวออกมารับหนังสือและพูดคุยกับชาวนา ส่วนมาตรการการรักษาความปลอดภัยนั้นยังคงใช้การสนธิกำลังระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจกับทหารจำนวนเท่าเดิมซึ่งเชื่อว่าเพียงพอเพราะชาวนาเป็นกลุ่มคนที่เดือดร้อนไม่ใช่กลุ่มผู้ชุมนุมทางการเมืองค่ะ